สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำงานของตำรวจที่เป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่ กรณีลุงเปี๊ยกนะครับ พอมีการกล่าวหาว่าลุงเปี๊ยกไปฆ่าป้ากบตาย นะครับก็พาตัวไปแล้วก็เอาคลุมถุงดำ ถอดเสื้อนะครับแล้วก็เปิดแอร์ให้หนาวเย็นบังคับรับสารภาพโดยไม่มีการไล่กล้องวงจรปิดก่อน นะครับ เปรียบเทียบกับคดีอาชญากรรมอื่นๆเช่นอย่างวันนี้ คดีแขกอินเดีย2คนฆ่าลูกจ้างพม่าตายแล้วหั่นศพ การทำงานของตำรวจเป็นมืออาชีพมากที่ตำรวจนครบาล ไปตรวจที่เกิดเหตุพบศพ หลังจากนั้นไล่กล้องวงจรปิดจนรู้ว่าคนร้ายอินเดีย2คน ไปซื้อตู้แช่จากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง เพื่อนำมาใช้ในการซ่อนศพหลังจากฆ่าลูกจ้างพม่าตายเรียบร้อยแล้ว พอพยานหลักฐานชัดเจนปุ๊บถึงจะไปร้องต่อศาลออกหมายจับ นะครับ นะอันเนี้ยการทำงานเนี่ยเป็นมืออาชีพ แต่ก็ไม่ทันคนร้ายครับเพราะคนร้าย2คนนี้แขกอินเดียหนีกลับอินเดียไปเรียบร้อยแล้วแต่ถือว่าการทำงานของตำรวจนครบาลมีความเป็นมืออาชีพ เป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริงไม่เหมือนตำรวจ โรงพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระแก้วอันนั้นไม่มีความเป็นมืออาชีพและไม่ได้คำนึงถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับพี่น้องประชาชนที่เคารพ ผมเลยนำเรื่องนี้มาเป็นข้อคิด ในการทำงานของตำรวจว่าต่อไปเนี่ย การที่คุณจะไปแจ้งข้อหาหรือจับกุมคนร้ายเนี่ย คุณจะต้อง ทำตามที่กฎหมายกำหนดก่อนคือหาพยานหลักฐานไล่กล้องวงจรปิดให้เรียบร้อยก่อน พยานหลักฐานชัดเจนแล้วจึงไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับแล้วเอาหมายจับไปจับมาแล้วแจ้งข้อกล่าวหา ไม่ใช่ว่ามุ่งเอาผิดเห็นว่าเป็นคนจนก็ไปจับ คนร้ายมา หลังจากนั้นถึงจะไปไล่กล้องวงจรปิดแล้วถึงจะไปออกหมายจับ นะแล้วถึงจะไปแจ้งข้อกล่าวหามันทำตรงกันข้ามกันเลยนะครับผมเชื่อว่าตำรวจไทยทั้งประเทศเป็นคนดีคนเก่งมีความเป็นมืออาชีพ แต่อาจจะมีนะ ตำรวจบางคนบ้างที่ไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นกำลังใจให้ตำรวจ น้ำดีทุกคน นะครับในการทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนต่อไปเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริงจุกรูจุกรูแชร์ด้วยแชร์ด้วย